สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง bpp channel นะครับ หลังจากที่เราได้ นำรถไปเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ ก็ได้มีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรา ได้ติดตั้งแร็คท้ายเพิ่มนะครับ นะครับ เป็นแร็ค แร็คท้ายสีดำนะครับเหล็กกลมนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ใช้น็อต ยึดสี่ตัวนะครับ น็อตเดิมสี่ตัวนะครับ ยึดตำแหน่งเดิม ครับ และสำหรับแร็คท้ายตัวนี้นะครับ เราได้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็จะมาเป็นกล่องนะครับ มี พลาสติกกันกระแทกนะครับ ตัวนี้เราสั่งมาในราคา หกร้อยเก้าสิบแปด บาทรวมส่งนะครับ ก็จะติดตั้งแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับ การติดตั้งนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปให้ดู เนื่องจาก อยู่คนเดียวนะฮะ ก็ไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ เราก็ ถอดน็อตเบอร์สิบออกนะครับ ก็จะมีสองตัว นะครับ สองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกสองตัวอยู่ ด้านล่าง แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ บิดบิดเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เจอตำแหน่งน็อตนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ มันจะอยู่ด้านในนะครับ สองตัวด้านใน อยู่ด้านในนี้สองตัวนะครับ ก็ใช้ ตัว ที เบอร์สิบนะครับ ใช้ตัว ที เบอร์สิบขันจุดยึดสองตัว ฝั่งนี้สองตัวเป็นสี่นะครับ ก็ ยกออกใส่ตัวนี้แทนไปได้เลย นะครับ ครับ และสำหรับตัวนี้นะครับ เราก็สามารถติด กล่องเก็บของอเนกประสงค์ไว้ด้านท้ายได้นะครับ แต่สำหรับ grand filano คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ติด เป็นกล่องผ้าลีนินนะครับ สีเขียวสีเดียวกับตัวรถนะครับ กล่องก็จะลักษณะคล้ายๆกับของฟู้ดแพนด้านะครับ เป็นลักษณะเป็นกล่องผ้าเหมือนกัน เดี๋ยว คาดว่าติดตั้งเสร็จแล้วก็จะนำ นะครับ มาให้ เพื่อสมาชิกดูนะครับ ติดตั้งแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับ ตัวตัวเก่านะครับ เราเก็บไว้ในกล่องนะ นี่ นะฮะใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เผื่อโอกาสหน้าจำเป็นต้องใช้นะฮะ ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบรีวิวนะครับ วันนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ การติดตั้งแร็คท้าย Grand Filano ตรงรุ่นนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิป ที่ช่อง bpp channel จะอัปโหลด ให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ